สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชร หรือองค์ท่านท้าวสมุเทวาเทวีนะคะ ว่ากรรมใดบุญใดที่จะทำให้เราไปเกิดบนสวรรค์และมีอานุภาพที่มากกว่าเทวดาหรือนางฟ้าหมู่อื่น เสด็จพ่อองค์เพชรกล่าวว่า จริงๆแล้วคนที่บำเพ็ญสมณธรรม ปรารถนาให้ตัวเองมีจิตหลุดพ้น แต่ยังมีเหตุปัจจัย ยังไม่สามารถที่จะหลุดพ้นได้ หรือบรรลุมรรคผลนิพพาน แต่เพียงขั้นต้นแล้วไปเกิดเป็นเทวดาอริยบุคคล ท่านเหล่านี้นี่แหละที่จะเป็นผู้ที่เป็นเทวดาที่มีอานุภาพมากกว่าเทวดาหรือเหล่านางฟ้าหมู่อื่น เพราะท่านไม่ได้ปรารถนาที่จะเกิด ท่านไม่ได้ปรารถนาแสวงหายศศักดิ์ใดๆอีกแล้ว เพียงแต่ท่านต้องการที่จะหลุดพ้นออกจากวัฏสงสาร เพราะด้วยความไม่ปรารถนานั้นๆนั่นแหละ จิตใจท่านจึงบริสุทธิ์ เมื่อจิตบริสุทธิ์แล้ว สิ่งที่ดีที่ประเสริฐกว่าผู้อื่นจึงมาหาท่านเอง ดังนั้นถ้าเรายังปรารถนาอยู่ว่าอยากจะเป็นใหญ่ที่สุด อยากจะมีอานุภาพมากที่สุด ตรงนี้นี่แหละจิตใจเรามันจะตีบตัน มีเงื่อนไขและทำให้เราทะเยอทะยาน จิตมันจะไม่อ่อนโยน จิตเราจะแข็งไปด้วยอัตตา ดังนั้นพึงปฏิบัติเพื่อขัดเกลาลดละกิเลสความทะเยอทะยานให้ได้จะดีที่สุด ถ้าบรรลุธรรมไปได้เลยก็ยิ่งดี ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัย อย่าไขว่คว้าอะไรมากเกินไปในทางโลกโลก แม้แต่สุขในโลกสวรรค์ ความเจริญในโลกสวรรค์ก็เป็นของไม่เที่ยง เหนือฟ้าจะยังมีฟ้าอยู่เสมอ ถ้าเราปรารถนาจะเป็นที่สุด เราจะผิดหวังเอาได้ง่ายๆเลย เพราะคนที่บำเพ็ญสมณธรรม หรือบำเพ็ญบุญที่มากกว่าเราจะยังสามารถมีได้ และมาเกิดเป็นเทวดาที่สูงสักกว่าเราได้อยู่ร่ำไป หากเราไม่ปรารถนาอะไรเลย เราจะมีสุขในทิพยสมบัติของเรา และเป็นสุขที่ต่อให้มีใครที่มีบุญญาบารมีมากกว่า ก็ไม่สามารถที่จะมาทำให้สะทกสะท้านแก่จิตใจของเทวดาที่เป็นอริยบุคคลได้เลย จึงขอฝากความรู้ดีๆนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ